วันนี้เนี่ยเรามีเพื่อนคนใหม่มาอีก2คนนะผม
เอาซ้ายเหรอ
ซ้าย
เหี้ยแล้ว
อุ้ยอุ้ยชิด
ตกเก้าอี้เหรอคลิปแล้ว
เฮ้ยมา
เออโดนกับดัก
เดี๋ยวมาแล้ว ก็ hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม ก็วันนี้ เรากลับมานะใน map Doors อีกครั้งนะผมซึ่ง วันนี้เนี่ยเรามี เพื่อนคนใหม่มาอีก2คนนะผมนะซึ่งเพื่อน2คนนี้ไม่เคยอยู่ในคลิปของผมเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะผมคนนี้ชื่อผิงนะผมอีกคนนึงชื่อ คือแล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรนะผมชื่อว่ายูชิกิริชื่อว่าโบลาเดียคือจะเรียกว่าอะไรก็ได้นะผม แล้วแต่คุณไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรเลยนะผู้ชม หยุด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 ก่อนนะผม ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าชื่อของเขาเนี่ยมีชื่อว่าอะไรกันแน่นะผมชื่อของเขาเนี่ยมีชื่อว่ายูนะผมชื่อเล่นของเขาเนี่ยมีชื่อว่ายูนะครับผมก็ ผมได้ทำการลากผิงมาให้มาเล่นดอด้วยกันนะผมจากนั้นผิงเนี่ยก็ไปลากเพื่อนคนมาก็คือยูนั่นแหละให้มาเล่นดอด้วยกันนะผมนี่ก็เลยเป็นต้นกำเนิดของคอนเทนต์นี้นะผมที่เรามาเล่นดอด้วยกันนะผู้ชม และอย่างหนึ่งก็คือผิงเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกนะผมที่ทำการมาอัดคลิปกับผมนะเป็นคนแรกของประวัติศาสตร์ของช่องของผมเลย เพราะว่าในตลอด5ปีมานี้นะผมไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนเลยนะที่มาอัดกับผมนะผมเพราะว่านี่เป็นเพื่อนผู้หญิงคนเดียวเลยที่แบบ ยังมีเวลาเล่นเกมอ่ะ โอเคงั้นเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับ
ฟังเสียงถอนหายใจของเราสิ
เอาติดเอ้า
โอ้ดีดนิ้วตัดภาพเป็นดีดนิ้วตัดภาพ
ดีดนิ้วแป๊บ โอเคครับผมมาแล้วนะผู้ชมออกเกมเข้าใหม่มาแล้วนะผมซึ่ง มาเรามาเริ่มกันเลยนะเข้าเลย ทำไมเดินโคตรช้าเลย
เดิน slow motion เนี่ย
เล่นเป็นกันอยู่ใช่ไหม
ไม่เป็นเลยนะ
ขอให้โชคดี
มีตังค์อยู่164 บาท
มี14 บาท
ทำยังไงดี ไม่มีตังกินเตียว
อะไรมุมนี่คือจี๊ดเลยนะเดี๋ยวออกแบบให้ดู
มีชุบชีวิตอยู่รอบหนึ่ง
ชุบชีวิตคนนู้นหน่อยอย่าชุบชีวิตเราเลย
มันชุบได้แค่ตัวเองไม่ใช่เหรอ
จะลงไปตกบันไดเหรอวะน่ะ
โอ้ยมันไม่ได้สมจริงประมาณห้อง15มันอาจจะมาละนั่นไงว่า
มา
ห้อง10โอเคเข้าตู้เลย
เราไม่ได้เปิดเสียงเราจะไปรู้ไหมเนี่ย
มาละมาละ
เฮ้ยไอตัวนี้มันไม่ได้มาเพราะเสียงมันมาเพราะไฟกระพริบ
ตัวที่มันมาเพราะเสียงก็คือแอมบูช
แป๊บหนึ่งหยุดให้เปิดเสียงก่อน
มีเทียนอยู่
รู้ไหมว่าในเกมนี้ผีไม่มีชื่อนะที่จริง
นี่
ไม่มีชื่อ มันไม่มีชื่อหรอกผู้เล่นตั้งกันเองเลย
โม ไหนหลักฐาน
ไม่ใช่
รูปนี้น่ากลัวมาก
ตอนตายในเกมมันก็จะบอกอยู่ว่าคุณตายเพราะตัวอะไร
โอ้ยเมื่อกี้จะบักเข้ากำแพง
แย่งภาพเราอ่ะโอ๊ย
แย่งภาพ 23เลยครับ
แมงมุมจงมาหาผิง
พูดกันเองพูดกัน
เฮ้ยกระพริบกระพริบ
มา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  ไม่ฟัง โอ้ย
โอ้ยห้องมืดด้วย
มืด
มืดไม่เห็นเลยเลย
ระวังอีเวนต์นั่นน่ะนั่นแหละตัวนั่นแหละ
เฮ้ยล็อกพิก
นั่นแหละ
เรากลัวไอ้ตัวที่มันสะดุ้งมาเหมือนกันนะเนี่ยเรากลัวสองตัว
ควรกลัว
มีตัวหนึ่งที่มันชอบมาในห้องมืดๆอ่ะ
อีกแล้วตู้
ก็ใช่ไง
นี่ไงกุญแจเปิดมานิดพักเดียวเจอเลย
ก็ไอตัวนั้น แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
โดนเล่น
มีห้องกล่องสมบัติรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเก็บสมบัติก่อน
ดูดิมันจ้องจะเล่นเราอีกแล้วอ่ะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เออโดนคนเดียวตลอด
อะไรตัวอะไร
โอเคปะ
ไอ้ตัวที่กระโดดลงมาเรากรีดไปรอบนึงอะนะไม่ได้ยินเหรอ
Nope.
ที่ตัวที่อยู่เมื่อกี้
โอเคมาใกล้จะวิ่งละ
เอ๊ะน่ารักสมุริอึ
<laughs> ซีกมันหลบไงนะ
มันไม่ได้ให้หลบมันให้วิ่งหนี
ใช่
จ้องตามันแป๊บนึง ตีซึน
ตา มองตา
สายตาก็จ้องมองกัน
ยังอีกเหรอ
ยังน่าจะห้องต่อไปละ
หลายห้องจังวะ
ตีซึนดีก็พอเอาไปอันนี้เอาไปนะ
โอเคไป <laughs> มันย่องอย่างนี้ เป็นก่อนเลย
เอาหลบไงบอกก่อน
<coughs> ตอนแรก ให้วิ่งไปหาประตูที่มี
ก็
แสงสีฟ้า
มีแสง มาแล้วถุงขยะ
อีวะ
เป็น
ถุงขยะยืดยืด
ผู้เสกเป็นสแตน ตอนแรกก็ให้ย่องก่อน ย่องแล้วก็ยืนใหม่แล้วก็ย่อง
อย่าเหมือนบักเคิบก็พอบักเคิบย่องไม่โดน
ก็ติดประตูเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวบอกทางให้ซ้ายซ้าย
ซ้าย
อย่าติดอะไรเยอะนะ แล้วก็ซ้ายอีกรอบ
กลาง
ซ้าย
ไม่ดิเอาซ้ายเหรอ
<laughs> ซ้ายอ้าวผิดละ
เหี้ยแล้ว มองไม่เห็น
โอเครีบวิ่งมามีโอกาสรอดอยู่
มองไม่เห็น
โดนมือตาย
<laughs>
เพื่อนไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหรจะ
ตื้อตื้อตื้อ
หลบ ก็ถามแล้วว่าหลบไง
You stupid.
เล่นไม่เป็น
โอ้ยก็อย่าโดนดิมันเป็นสิ่งง่ายๆที่ควรรู้
ไม่ คือมันไม่โหลด
เล่นด่าน50เป็นปะเราเล่นไม่เป็นอะ
เป็น โอ้ย
คือแบบยังไงอะ คือความหน้าตูดมันอยู่ไหนรู้ไหมความตูดหน้าตูดก็คือแบบแต่มันไม่มีข้างหน้าอันนึงเว้ยคือข้างโหลดไหมใช่เราหลบไปแล้วเว้ยเสร็จแล้วอยู่ๆมันโหลดเว้ยแล้วก็ต่อหน้าต่อตาเลยเรา
ตรง
โอ้มืดโคตรบ่อย
เล่นไม่เป็นเราบอกแล้วเรากลัวแบบผีด้วยไม่ชอบ
สำหรับเด็กน้อยเลยนะ
ก็ดีกว่ามีหมกอะเอา
มันดีกว่า Mimic นะ
<laughs>
ดีกว่า
มีหมก
กระพริบแล้วกระพริบกระพริบ
มีมิกอะ มีหมกมีหมกมีหมกโอ้
ตัวอะไรอะ
รัด
ตัวเดิมแล้วคือไม่หลบในตู้
กระพริบจริงก็โอเคมา
ตัวมันหน้าตู้นิดนึงมันยังไม่ผ่านนะเนี่ย อ๋อ
เราโดนถีบออกตู้แป๊บนึง
อ้าว <laughs>
คนมี Roblox ก็แบบ
โอ้เราไม่อยากเล่นด่าน50อ่ะเออ
ขอให้ย่องก็พอนะฮะ ย่องแล้วก็ถ้าได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ๆก็อย่าเข้าไปหา จะแยกทางหรือ
มาดูคนที่ชื่อว่าไม้กางเขนกันนะครับ
อยู่นี่เล่มหนึ่ง
มา
เรา E E
ออกไม่ได้หน้าตู้เลย เนี่ย
Q E Q Q E Q Q Q E E นั่นแหละ
มันอยู่หน้าตู้รู้อ่ะมันไม่ยอมออกจากหน้าตู้รู้สักที
เนี่ยเห็นไหมคนมีเสน่ห์เว้ย
แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
<laughs>
ไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยยังไม่ผ่านแล้วหนึ่งดูให้อยู่
ขึ้นข้างบน
มันขึ้นมาบนละ
แล้วมันผ่านไปแล้ว
ออกจากหน้าตู้
โอเคโอเคโอเค
ผ่านไปแล้วมัน
โอเคขึ้นชั้นสองแล้ว
ออกได้เลยออกได้เลย
เสียงยังอยู่ใกล้ๆอยู่เลย
อยู่ใกล้ๆไงแต่ถ้าหลบดีๆก็ออกได้
โอเคเจอหนังสือครบหมดละเฮ้ยหรือเปล่าวะ อุ้ยเฮ้ยชิดชิด อุ้ยเฮ้ยชิดชิด อุ้ยโดนกิน ไม่เป็นไรไม่
อ้าว
เหี้ย
เป็นไร
โดน เหลือคนเดียวรีบ
มีชุบชีวิตอยู่
รีบ
จำรหัสได้หมดเลยจำรหัสได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
มัน
โอ้ย
7รหัสคือ 775644
มีเรียกผมเรียกก็
เราเราจะไปอยู่ตรงตู้ทางขึ้นชั้นสองอ่ะเพราะว่าเราจะได้ ไปประตูง่ายๆเราชอบไปประตูไม่ทัน
ตาย ตายอีกแล้วอย่ามาอีเดียดดิ ถ้าตายขนาดนี้เหลือคนเดียวกูกดออก
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอเคออกออก
มันไปทาง
ออกออก ออกเลยย่อง 75644
อ่ะ อันหนึ่ง
โอเคไป
มันขึ้นมาแล้ว
go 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 โอเคมีเงินซื้อของไหม โอเคเจอเฮา
อ่ะ ทำยังไงนะเราลืม
เดินตรงไปเดินตรงไปเดินตรงไป เอาเดินตรง
ตรงตรง
เดี๋ยวตายยังไง
แล้วก็ถอยหลัง ไม่รู้อ่ะเราจำไม่ได้แล้วอ่ะตัวเนี้ย
ผู้กันเราแค่เรียกผู้กันว่าผู้ผู้เว้ยเพราะว่า
โอ้ชิต
อะไรเหรอ
สีตกสีตก
ตกเก้าอี้เหรอ
สีตก
ทำไมเราวาร์ปได้อีกแล้วอ่ะ
ทำไมเรายังไม่วาร์ปกำลังวาร์ปครับ
สรุปไอ้ตัวเมื่อกี้มันหลบยังไงนะ
ต้องเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ
ตรง
แล้วมันจะมีสัญญาณเตือนถ้าสัญญาณมาเตือนปุ๊บให้เราหันหลัง แล้วก็เดินไปข้างหลัง
สัญญาณเตือนมันเตือนยังไงนะลืม
หน้าจอมันจะเป็นสีฟ้าแล้วมันจะเป็นรูปยูเทิร์น
โอ้ยอย่าแย่งรูปภาพเราอีกนะลูกขอร้อง
เอ้า
ทำไมห้องมันมาบ่อย
แกล้งอะไรแกล้งเรา
อุ้ยไฟฉายฟรีเอาไหมไฟฉายฟรี
ขอ
โอเค
เราตายคนแรกอยู่ละ
รู้เปล่าคนมีไฟฉายเดินนำหน้านะ
อ่ะโอเคเอาเดี๋ยวเราคลายไฟฉายทิ้ง
โอเคเขาไม่
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสัมภาษณ์หน่อย
กระพริบแล้วครับ กระพริบแล้วฮะ
ขอตู้เนี้ยตู้ใกล้นี่แหละ
go
เอาเลย
เอาตู้นี้
ออกโอ้ย
พิงอ่ะ
มายังมาแล้วมาแล้ว
เข้าแล้ว มาแล้ว อย่าเปิดเสียงดังๆก่อน
เสียงโคตรดูแบบเด่นมากช่วยด้วยรอกันที่
แล้ว ถึงจะแย่งเราเปิดลิ้นชักสิ
มอง
ขอร้องกลัวแมงมุมถ้าเราเปิดอย่างไรเราก็ไม่เจอคนเดียว
รอก่อนขโมยของอยู่
ขโมยของใช้คำได้แบบ
มันก็ขโมยจริงๆมันเป็นโรงแรมนะ
ขอร้องอย่าแย่งเราเปิดลิ้นชัก
รอกันก่อนดิอย่ารีบ
ไม่ก็หากุญแจไง
เอ้ยเรากลัวขอเกาะนี่ไงเจอกุญแจละ
โอเคเคปะ
ถือไปฉายไว้ก่อน
เปิด
เราถือวิตามินด้วย
เตรียมวิ่ง เฮ้ยกระพริบอีกแล้ว
มินซี
โอ้
กระพริบแล้วกระพริบแล้ว โอเค
มันมาแล้วบอกเราหน่อย
ขอ
เอาตู้นี้
เอ้า
เอาตัวนี้
เอ้า
เลย
มายัง
มาละ
ตื้อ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 
มีประตูหลอก22กับ23
21เฮ้ยไป22ไป22
มีประตูหลอกถ้าเอแมงมุมจะไปหาคุณ
หลับ ตา
coming soon
ต่อไป 31ไม่กระพริบกระพริบปลอม
ไฟกระพริบ อ่ะเจอกุญแจแล้วเจอโคตรไวเลย
เดี๋ยวใจเย็น มันมีห้องสมบัติอยู่ไปห้องสมบัติก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วคือเราไม่ได้เปิดเกมเล่นเอ้ยไม่ได้เปิดเสียงเกมเล่นเราจะไม่รู้ว่าไอตัวอิลูมินตาเอ้ยไอตัวอิลูมินาติกนั่นจะมาตอนไหน
อิลูมินจา
เออขอร้องเปิดไฟก่อน
ฟังเราฟังเสียงอีตัวอีอาร์อีอาร์นั่นอยู่
อีตา
กระพริบกระพริบกระพริบอีตัวอีอาร์อีอาร์นั่นแหละ
กระพริบเหรอ
เข้าก่อนนะ
กระพริบ
อ้าว
เรามองก่อนเดี๋ยวโดนถีบออก
<laughs>
เฮ้ยเข้ามาแล้วมาแล้ว
มา
บางทีเสียงมันอยู่ใกล้แต่มันจริงมันอยู่ไกลมาก มาละ
แอบตาเอตัวเองน่ารักสมุเรอึ
เอ้ยถ้าเราเจอไอ้ที่เป็นด่านอะไรไม่รู้ที่มันต้องใส่โค้ดอ่ะเราขอหลบในตู้อย่างเดียว
ต่อไป 40
ในด่าน50นั่นหลบในตู้ตลอดได้ปะ แบบว่าไม่ออกมาเลยอ่ะจะโดนถีบออกปะ
ไม่โดนไม่โดน
แต่เราจะบอกว่าตอนนั้นเราเคยเจอสถานการณ์วิกฤตคือเจอแจ็คอยู่ในตู้แล้วไอ้ตัวบักไอ้บักปอบนั่นแหละมันไล่มา
อ๋อ โคตรโชคร้าย
โคตร
ดวงสวย
เราไม่
แต่ตอนนั้นเรารอดนะ
โอ้ติดคือ
เราไม่ติดหรอก
ซ้ายขวาขวาแล้วก็ซ้าย
ซ้ายโอ้ยโดนทีนึง
แล้วก็เข้าประต
เตะ
ู
แล้วก็ไฟเกือบลวกตูดเรา
ยังรอด เอาโดนไฟลวกอ่ะ
แดแด
<laughs> โดนไฟลวกก็โทษ
ก็บอกว่าอย่าดู
โอ้ยยังรอดอยู่อ่ะรอดแล้ว
แต่ว่าฟิกเกอร์ทุนจะรอดหรือไม่
โอ้ยไอเวนนั่นน่ะนะ
ไม่รู้ว่า
หมิงเราแนะนำน่าจะหลบตู้ไปหลบบนตู้ชั้นสองที่แบบมันใกล้ๆหน่อยอ่ะใกล้ๆประตูอ่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเปิดประตูได้อ่ะแล้วแบบมีคนออกประตูไปหมดแม่งจะวิ่งเร็วแล้วรู้ด้วยว่าเราอยู่ตู้ไหน
อืมอืม
ใช่ใช่โอเคพร้อมแล้วนะ ไป
เดี๋ยวเราตู้กลางให้ตู้ตรงกลางเลยอ่ะตรงกลางนั่นแหละ
เดี๋ยวเขาเป็นคนหาเอง แต่ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะ
ได้
อันเจ้าแกกลัวน่ากลัวไหมขอถามก่อน
มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
อ้าปากแล้วก็สวบ อู้มันอยู่
โอเคเจอแล้วเล่มหนึ่ง
เดี๋ยวเอาตู้ตรงนั้นไปเราตรงนี้
เราเจอโค้ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่ต้องสน เอาตัวตรงนั้น
ขอตู้ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
ถ้าอยู่กันเยอะๆเสียงหัวใจมันจะได้ยินด้วย
ว่าอย่างนี้
เฮ้ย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  ตอนนี้จะขึ้นข้างบนละ ขึ้นมาละ
อยากขึ้นด้านบน
ขึ้นข้างบนละ สั่นสะเทือนมากเลยตอนนี้
มันอยู่หน้าตู้เราตรงทางขึ้นชั้นบนเนี่ย
ยังไม่ขึ้นบนอีกเหรอ
มันไปนะมันไป
มันหาเราอ่ะ
มันไปละมันไปละ
ไม่ได้ปะเข้าตู้ได้
แล้วมันก็เดินกลับมาแล้วมันก็เดินกลับมาแล้วมันก็เดินกลับมา ทำไมมันเดินวนอยู่แถวนั้นนะ7 8 7 8 2 7 8 2 5 7 8 2 5 1
เราหลบอยู่แป๊บนึง
7 8 2 5 1
78251มันมาแล้วเหรอมาไวเท่ไปไหนก็ไป
มาแล้วมาแล้ว
ไปทางไหนอะ
ชิปแล้ว
เรียบร้อย
โดด เรากดไม่ติดอ่ะตาย
โอเคตอนนี้ใส่รหัสแล้วแต่ว่ายังไม่เปิด
มันเรียกว่า
เอาแล้ว ได้เอาเลยไหนแล้วโอ เคได้เลย
ไปแล้วไปแล้ว
ถือไปแล้วมันเดินหนีหายเอามาขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้วออกเลย ย่องแล้วก็เดินขึ้นมา
ชั้นหนึ่ง
Yes sir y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 es sir
ไปทำไม ทำไมต้องไป
เข้าประตูเลย
ใส่เร็ว
โอเค go
ใส่เร็ว เร็วเร็วมันมาแล้วเร็ว
เย่ ผ่านแล้ว
จำลอง
เราจะไม่ยอมเล่นต่อจากนี้คนเดียวเด็ดขาด
ลองกัน
โอเคซื้อไม้กางเขนกับกุญแจละนี่แหละสิ่งที่สำคัญที่สุด โอเค
วิตามินด้วยอะวิตามินซี กินให้อร่อย
โอ้โหเปิดมาก็มืดเลย
ชอบอีห้องมืดๆแบบนี้เลยเนี่ยเราไม่ได้ซื้อไฟแช็กมา
อ้าว เอาเจอถ่านเลย
เอาจริงๆนะ สมมติ
โอ้ยมืดโคตรบ่อย
ถ้าสมมติ
เฮ้ยถ่านดับถ่านดับมา
จริงไหม
หาตู้หาตู้ มาละเข้าเลย
ยัง
ตูม
เว้ยได้ lockpick ว่ะ เก็บ lockpick เลย โอเคเดี๋ยวเปิดตู้ข้างบน โอ้ได้ lockpick อีกอันหนึ่ง <laughs> ได้3อันเลยโอเคมาห้องที่หาคุณ
เอา
หาคันโยกนี่ก็เดี๋ยวช่วยหา ระวังตัว
ระวังไอ้นั่นใช่ไหมล่ะ <laughs>
ไอ้นั่นไอ้นั่น <laughs>
ไอ้นั่นแหละไอ้อีดอาร์อีดอาร์นั่นแหละ
ทำเสียงหล่อๆให้ดูหน่อยดิครับ
โอ้ โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
ถ้าเป็นกูขึ้นมานะ กูจะ อ๋อ อ๋อ แจ็คจินแกรกแจ็คจินแกรกจะจัดให้แจ่มเลยตัวเธอ
อุ้ย นั่นหันมาเจอหน้ามาแล้ว
อย่ามาสะดุดปี
อุ้ยเจอละ เอ๊ะ
แป๊บนึงแกเราหาทางออกไม่เจอเราเจอแต่อีดอาร์อีดอาร์นี่แหละ
ออสออสจะติ้งแจ๊ด
ไหนดูดิอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกจะมองให้หมดเลย
อันนี้คือทางไปอีกฝั่ง
จะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ให้หมดเลย
โอเคคันโยกอยู่ไหน โอเคอยู่นี่เจอละ โอเคแล้วก็ไปอีกประตูหนึ่ง โอเคอีกประตูหนึ่ง
ขออนุญาตนอกเรื่องนะครับอีก2 นาทีจะ3 ทุ่มแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรผมนอน5 ทุ่ม เฮ้ย เทียนดับเทียนดับแปลว่ามาแล้วมาแล้ว
แอบเถอะ
สาม
เข้าละ
สองหนึ่งเข้า โอ้ผ่านละ
<laughs>
ว่า
มาแล้วห้องพยาบาล โอเคมาแล้ว
<laughs> แต่เนียวแต่เนียว
เตรียมตัวสูบสูบเลยสูบ สูบดิ <laughs> ทำไมอ่ะเอ้า มันเป็นสมุนไพร
อืม
ศูนย์
กดตัว E ค้างตรงใบไม้เฮ้ยมาละมาเปล่าวะอ้าวไม่ใช่ซี
อืม
เหมือน
อีก <laughs>
เหมือนยาจุดๆๆชนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ อุ้ยวิตามิน3 ขวด
ตัวอะไรจะตัว
เราก็มีสามขวดเราซื้อมา
แต่อันนี้ไม่ได้ซื้อ <laughs> อันนี้คือแบบสุ่มเจอล้วนๆอ่ะเป็นไปได้อย่างไร น้ำจิ้มไก่
โอ้ยโอ้ย
ขวา
ขวา
มีอะไร
ขวาอีกแล้ว
ขวา
ซ้า
ดูกันไว้
ย
ซ้าย
แล้วก็กลาง
ในสุด
เราใช้ดวงเอาเว้ยไปไหนก็ไป ใช้
ขว
ขวา
ดวงดีกว่า
า
เกือบเลี้ยว
แต่
โอเค
หนีไม่ทันเมื่อกี้
เนี่ยตรงนี้เราไม่เข้าใจทำไมนะ ตอนแรกทำไมเราตายอะ
ก็อย่าโดนไฟอย่าโดนมือแค่นั้น
ตอนแรกทำไมเราตายอะ
เย้รอดแล้ว
ห้องที่เท่าไหร่
ประตู90ขึ้นไปนั่นแหละนี่นั่นแหละของจริง เฮ้ยมา
79
ตัวเขียวมาอย่าใช้ไม้กางเขนเอง ตัวเขียวมันหลบยาก มาแล้ว
อืม
โดนดูดลงนรกไปซะ
แต่ภาพ ตัวเขียวเข้าตู้
โทษ
อะหรือเปล่า
เรียบร้อย
โทษนั้นปากมันเหมือนมะละกอเลยขอโทษ
<laughs>
โอ้ย
ต้องหลบแบบนั้นอ่ะ
มาไหม
อุ้ย
มา
นะ
อ้าว
อุ้ย
เอาประตูเท่าไหร่อ่ะ
ประตูอ่ะ
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยว82 83 84อันนี้ไม่ต้องหากุญแจอันนี้ใช้ lockpick เลย อันนี้86เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน อันนี้87อ้าว สวยละงานนี้
เนี่ย
86
86ป่ะวะ
ไม่ใช่8
โอเคมาเตรียมพร้อมเขมือบนะครับเตรียมพร้อมเขมือบ
Hello.
โอเค
อ้าว
<laughs>
ยังไม่ผิดยังไม่ผิด
แล้วประตู90นี่แหละเอ๊ะ
ปัญหา คอม
ถัดจากนี้นี่แหละของจริง อันนี้คือโคตรอันตราย
อุ้ยสวยจัง
พื้นมันจะมีกับดักด้วยเราต้องอย่าเหยียบพื้นตรงที่มันเป็นกับดักแถมไอตัวสีดำอ่ะมันจะมาถี่มากดูก่อนว่ามัน
สีดำที่ว่าคือกี่ตัวอะไร
เอรัสอะไอตัวที่มันวิ่งเร็วๆที่เราต้องซ่อนในตู้อะ เฮ้ยมาหาตู้
ตู้อยู่ไหนก่อนคำถาม อันนี้ปะวะ
ใช่
เออ เกือบ
ที่มันแย่ก็คือมันจะไม่มีไฟกระพริบเลย
เป็นคนตาย โคตรตึง
อุ้ยเอาโดนทิม
อุ้ย
<laughs> นั่นแหละพื้น
เอาตายเลยเหรอ
ไม่ตายไม่ตายมันจะเสียเลือดระวังพื้นด้วย
อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเสียงไอตัวนั้นมันมาแป๊บนึง อุ้ยมาถี่จังสองตัวเลยเหรอเออเออเออโดนกับดัก
ใช่ ระวังโดน
อุ้ย
เดี๋ยวมาแล้ว
ไม่ทันอันนี้เราแอบไม่ทันไม่เห็น
ตายใช่ไหม
อืมอืม
เฮ้ยดับอีกแล้ว โอ้โหมาโคตรถี่เลย โอเค ผ่าน ยี่ไม่ผ่านหรอก ต่อไปต้องเป็นสิ่งที่โคตรยาก
ไหนห้อง
100
ต้องไปหาสวิตช์ตอนที่ Figure มันไล่อะ
เลยนะดอแบบดอรู้สึกว่าแตะก่อนสนุกอีกแต่แล้วยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม
เปิดโอเค มา
แต่ก็หนุกอีกแบบแหละมา นี่ มันยังไม่ตาย
มันไม่ได้ตายมันวาร์ป ดื่มวิตามินโดบ
โอ้เอาจริงป่ะถ้าคนเล่นเป็นคือเล่น
งั้นเลยงั้นเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หนุกมากแต่เรากลัวไง
เดี๋ยว
โอ้ยมืดตื้อๆเลยไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยเสียง อู้เจ็บ
มาสามรอดหนึ่ง
อ๋อโอเคครบแล้วครบแล้ว ต่อไปเตรียมวิ่ง
วิ่ง
ยัง
<laughs> โดบเลยโดบโดบวิตามินแล้ววิ่งไปเลย
เอาจริงเหรอ
<laughs>
เฮ้ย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 
สั่นมากเลย
ชี่โอเค มาถึงละใส่สวิตช์ <gasps>
ลง อ้าวจุดไฟโอ้ โอ้ โอ้ดูวิ่ง ขำอ่ะ ไม่ได้ไม่ชอบตื่น ใช่ใช่ใช่ หายากเลยนะ
ก็ไปกินเดสเซอร์ที่อินเดียไปกินอันนั้นอ่ะ
โอเคครบแล้ว
ไปกินดินเคี้ยวได้อ่ะช็อก
อ้าวดูสินะครับ
เสียได้ วิ่งไปแล้ว
วิ่งผ่าน วิ่งไปนะครับวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ยลืม save ของข้างล่างไม่เป็นไร
เหมือนไปนะครับสวัสดีครับอยู่ๆก็ว้ามา teleport มาจากไหนครับสวัสดีครับ
ใช่มัน warp มาได้เฉย โอเคนะครับผมผ่านแล้ว
คนเดียว
ผ่านคนเดียว
เล่นกับกลุ่มใน TikTok เว้ยเขามา12คนเขาผ่าน12คน
อ๋อ แอนิเมชันมันจะ มี4คนที่ไม่เป็นแอนิเมชันแต่ 8 คนจะเป็น คนที่เดินได้เฉย
<laughs> ใช่ใช่
ๆมันจะเดินได้
คือแบบ
อยากดูภาคต่อจะตายแล้วคลิปนี้ก็ จบลงไปกันแล้วนะผมว่าผมผ่านนะผมแต่ว่า2คนเนี่ยก็เกือบผ่านนะ <laughs> ก็ขอบคุณทั้ง2คนนะผมที่มาเล่นเป็นเพื่อนผมนะผมว่าถ้าเล่นคนเดียวแล้วมันแบบมันเหงาแล้วมันน่ากลัวมันนะผู้ชมแต่ถ้ามีเพื่อนเนี่ยก็ แบบคุยก็ได้ขำๆนะผมสนุกสนุกนะผู้ชมโอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีบาย